ธนาคารกสิกรไทยประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย MRR เหลือ 5.97% MLR เหลือ 5.47% และ MOR เหลือ 5.84% เริ่มบังคับใช้วันที่ 22 เดือน 5 2563 รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ ช่วงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะฮะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกสิกรไทยหรือ kbank นะฮะ โดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในครั้งนี้เนี่ยเป็นผลสืบเนื่องมาจากการประกาศปรับดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะเมื่อวันที่ 20 เดือน 5 2563 ครับ ซึ่งประกาศของธนาคารกสิกรไทยจะมีดังต่อไปนี้นะฮะ คุณปรีดีดาวฉายกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยว่าธนาคารกสิกรไทยเนี่ยพร้อมเดินหน้าช่วยเหลือลูกค้าธนาคารอย่างต่อเนื่องนะฮะด้วยการตอบสนองการลดลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้ถึงมือลูกค้าทุกกลุ่มโดยทันทีนะครับโดยธนาคารปรับลดอัตราดอกเบี้ย MOR ลดลงสูงสุดถึง 0.38% ทำให้ MOR คงเหลือเพียง 5.84% ครับและ MLR เนี่ยคงเหลือ 5.4% และ MRR เหลือ 5.97% ตามลำดับนะครับเพื่อเป็นการเน้นย้ำถึงความตั้งใจของธนาคารในการช่วยประคับประคองสภาพคล่องและลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าของธนาคารโดยเฉพาะลูกค้าบุคคลและลูกค้าผู้ประกอบการนะฮะเพิ่มเติมจากมาตรการต่างๆที่ได้ออกมาก่อนหน้าซึ่งเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศให้ค่อยๆฟื้นตัวและเดินหน้าต่อไปได้นะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยฮะจะมีผลบังคับใช้เริ่มวันที่ 22 พฤษภาคม ปี 2563 เป็นต้นไปนะฮะถ้าใครยังงงนะฮะว่าตัว MRR MOR MLR มันคือตัวอะไรนะครับผมได้ทำคลิปสรุปไว้แล้วนะฮะใน YouTube Channel เนอะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะฮะไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครอยากรู้ใครอยากศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็กดเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับสรุปแล้วนะฮะจริงๆตอนนี้ธนาคารหลายธนาคารเนี่ยก็จะค่อยๆทยอยนะครับออกมาตรการการลดอัตราดอกเบี้ยแบบนี้มาให้เราเรื่อยๆแล้วครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นผลดีมากๆนะครับกับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านหรือคนที่กำลังจะผ่อนบ้านอยู่ฮะเพราะว่านะฮะเราจะได้มีภาระดอกเบี้ยที่ต่ำลงไปอีกครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีธนาคารไหนนะฮะประกาศการลดอัตราดอกเบี้ยมาอีกเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ทุกๆคนฟังใน YouTube Channel และ Facebook Fanpage นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ